สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ราคาทองคำเมื่อวันพุธปรับตัวขึ้นทำจุดสูงสุดใหม่ที่บริเวณ สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด เหรียญ ก่อนที่จะมีแรงเทขายทำกำไรออกมาส่งผลให้ราคาทองคำเมื่อวานนี้ บางช่วงเหวี่ยงมาลงมาถึงระดับ สามพันห้าร้อยสิบ เหรียญ ตั้งแต่สามารถดีดกลับขึ้นมาปิดที่บริเวณ สามพันห้าร้อยสี่สิบห้า เหรียญได้ ขณะที่เช้านี้อยู่ที่ระดับ สามพันห้าร้อยสี่สิบแปด เหรียญ โดยการปรับตัวขึ้นของราคาทองคำได้แรงหนุนจากการที่ธนาคารกลางหลายแห่งมีการขายพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐออกมา และหันมาซื้อทองคำเพิ่มมากขึ้น อย่างไรก็ตามในช่วง สอง วันที่ผ่านมา เอส พี ดี อาร์ เริ่มกลับเข้ามาขายทองคำออกโดยเมื่อวานนี้กองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ ขายออก สองจุดสองเก้า ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำที่ เก้าร้อยแปดสิบเอ็ดจุดเก้าเจ็ด ตัน ซึ่งก่อนหน้านี้ขายไปแล้ว หกจุดสาม ตัน จะเห็นได้ว่าภาพรวมการเคลื่อนไหวของ เอส พี ดี อาร์ มักสะท้อนพฤติกรรมนักลงทุนระยะสั้น ขณะที่นักลงทุนระยะยาวยังคงถือครองในปริมาณคงที่ปริมาณ แปดร้อยห้าสิบ ตัน ด้านดัชนีดอลลาร์ยังคงทรงตัวโดยเมื่อวานนี้เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง เก้าสิบแปดจุดศูนย์แปด ถึง เก้าสิบแปดจุดสี่สี่ จุด โดยเช้านี้เปิดที่ระดับ เก้าสิบแปดจุดหนึ่งศูนย์ จุด ขณะที่ค่าเงินบาทเคลื่อนไหวในกรอบ สามสิบสองจุดสามศูนย์ ถึง สามสิบสองจุดสี่ศูนย์ บาทต่อดอลลาร์ และเช้านี้อยู่ที่ระดับ สามสิบสองจุดสองห้า บาทต่อดอลลาร์ ซึ่งจะเห็นได้ว่าตลอด เจ็ด วันที่ผ่านมาแม้ราคาทองคำจะปรับขึ้นมาปริมาณ สองร้อย เหรียญ แต่ค่าเงินบาทไม่ได้แข็งค่าขึ้นเท่าไหร่นัก ในทางกลับกันภาพรวมของค่าเงินบาทยังคงผูกติดกับทิศทางของค่าเงินดอลลาร์มากกว่า ขณะที่ในส่วนของราคาทองคำไทยยังคงเคลื่อนไหวอยู่แถวบริเวณ ห้าหมื่นสี่พันสองร้อย บาทต่อบาททองคำ โดยคาดว่ากรอบราคาทองคำวันนี้จะอยู่บนระหว่าง ห้าหมื่นสี่พัน ถึง ห้าหมื่นสี่พันสามร้อย บาทต่อบาททองคำ ขึ้นอยู่กับทิศทางการแข็งค่าของค่าเงินบาทเป็นหลัก วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ภาพรวมทางเทคนิคราคาทองคำยังคงเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบ Sideway Up โดยวันนี้คาดว่าราคาทองคำจะมีแนวรับระดับที่ระดับ สามพันห้าร้อยสามสิบ เหรียญ และแนวต้านที่ระดับ สามพันห้าร้อยแปดสิบ เหรียญ สำหรับ Gold Online Future คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ สามพันห้าร้อยสี่สิบ เหรียญ และแนวต้านที่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ เหรียญ และ Gold Comex คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ เหรียญ และแนวต้านที่ สามพันหกร้อยสี่สิบ เหรียญ ในส่วนของราคาทองคำไทยจะมีแนวรับระยะสั้นที่ ห้าหมื่นสามพันแปดร้อย บาทต่อบาททองคำ และมีแนวต้านระยะสั้นที่ ห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทต่อบาททองคำ สำหรับแนวรับที่หนึ่งในวันนี้ สามพันห้าร้อยสามสิบ เหรียญ แนวรับที่สอง สามพันห้าร้อย เหรียญ แนวต้านที่หนึ่ง สามพันห้าร้อยแปดสิบ เหรียญ และแนวต้านที่สอง สามพันหกร้อย เหรียญ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ